โกยระดับโลก สื่อดังเปิดเงินรางวัล โปรจีนอาฒยา ก้านเหล็กสาวไทยตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นปีที่วงการกีฬาของผู้หญิงเติบโตขึ้นอย่างมาก โดย สิบห้า อันดับแรก สามารถทำเงินรวมกันได้ถึง สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท จากเงินรางวัล รางวัลโบนัส และสปอนเซอร์ต่างๆที่เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดกอล์ฟไดเจสสื่อดังในวงการก้านเหล็กได้เผยรายชื่อนักกีฬากอล์ฟหญิง ที่สามารถทำเงินติดท็อป สิบห้า ของโลก ปรากฏว่ามีชื่อของ โปรจีน อาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวชาวไทยติดอันดับเป็นครั้งแรก โดยในปีนี้ก้านเหล็กสาวไทยวัย ยี่สิบสอง ปี สามารถหยิบแชมป์มาครองได้ สาม รายการใน แอล พี จี เอ ทัวร์ประกอบด้วยแชมป์มิซูโฮอเมริกาโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า แชมป์บิวอิก แอล พี จี เอ เซี่ยงไฮ้ สองพันยี่สิบห้า และแชมป์ ซี เอ็ม อี Group Tour Championship สองพันยี่สิบห้า จากความสำเร็จดังกล่าวทำให้คว้าเงินรางวัลไปได้มากถึง สิบจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ประมาณ สามร้อยสี่สิบหก ล้านบาท อยู่ในอันดับ สิบห้า ของโลกแบ่งเป็นเงินรางวัลจากการคว้าแชมป์ เจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ ประมาณ สองร้อยสามสิบหก ล้านบาท และที่เหลือเป็นเงินจากสปอนเซอร์ต่างๆ ขณะที่นักกีฬาหญิงที่ทำเงินมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า ตกเป็นของโคโค่กอล์ฟนักเทนนิสหญิงมือสองของโลกชาวอเมริกันที่โกยได้มากถึง สามสิบเอ็ด ล้านเหรียญ ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท สำหรับโปรจีน อาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวชาวไทยปัจจุบันผงาดครองมือหนึ่งโลก ด้วยการมีคะแนนสะสม สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามเก้า คะแนน พร้อมทั้งโกยแต้มทิ้งห่างเนลลี่คอร์ด้าอันดับสองออกไปอีก